อ่อนนี่
อยากบอกพี่น้องสุผู้สุคนครับ คณะหมอลำเสียงอ่อนสิตั้งได้ ต้องเป็นพ่อตั้งให้เท่านั้นครับ <laughs> คันพ่อบ่ตั้งให้ก็สิบ่มีหมอลำเสียงอ่อนเกิดขึ้นเด็ดขาดครับ
ให้ถามกลับเนี่ยบัดนี้พอ
ว่า
อีหลีบอกว่าปีหน้าสิเขาเป็นหัวหน้าวง สิเขาเป็นผู้นำทีมงานเนี่ย
กะสิแม่นตัวเจ้าของพี่น้องบ่อยากเบิ่งแล้วแหม
<laughs>
พ่อมาเปิดโตเมื่อนั้นพี่น้องว่าแม่นอีหลีหลาย พ่อเอแล้วเซาพักผ่อนซะ เราเมื่อยแล้ว เราเฒ่าแล้ว
พอแล้วถ่อมตัวซื่อๆดอก ที่แท้แฟนคลับเราน่ะหลายกว่าหมู่เด้พ่อเอ
เอาเนาะ พ่อเอาไว้ช่วงลำกันแล้วกันนะครับ มื้อนี้เวลากะจันจอบพอสมควร พี่น้องเข้าสู่บรรยากาศช่วงของนิทานลำกันแล้วกันนะครับ เอาพอโอกาสสุดท้ายแล้วสิได้เว้านำพี่น้อง ปีหน้าเฮาบ่ได้มาลำนำหมู่
ห่วย
เอา
เว้าคือแซงกูแท้เนาะบาด
บ่เป็นแซง ความหมายหมายถึงว่าหาได้ไปซอยลูกวงอื่นเรื่อยๆ
โอ้ ครับ ครับ สันดอก ขอฝากนะครับ ฝากลูกๆที่มาซอยกันขึ้นในมื้อนี้นะครับ ว่าจะเป็นหมอลำใจเกินร้อย ว่าหมอลำเสียงวิหค ว่าจะเป็นหมอลำขวัญใจแฟน ว่าจะเป็นซ่านเราบันเทิงศิลป์นะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นหมอลำสะกิดใจ
หมอลำ
ครับ ครับ แล้วก็ขอฝากลูกสาวนะครับ หมอลำอีกคณะหนึ่งคณะใหม่นะครับ นั่นก็คือหมอลำเสียงแจ๋ว ฝากไว้พี่น้องอุ้มชูคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิอยู่ไสไปไสก็คือลูกพ่อคือเก่า
ครับ
และที่ยังอยู่ที่ซอยเคียงบ่าเคียงไหล่ เป็นซ้ายเป็นขวา เป็นหูเป็นตาพ่อ กะบ่ว่าจะเป็นท็อป ว่าจะเป็นหยอง ว่าจะเป็นนาเดีย ว่าจะเป็นโบ ว่าจะเป็นแจด บ่ว่าเป็นปีใหม่ เป็นบีบุตร
ครับ
และอีกหลายๆคนนะครับ ที่กำลังย่างก้าวเข้ามา พี่น้องว่าผู้หญิงสิมีเข้ามาใหม่อีกบ่ ว่าซั่น รับรองว่ามีแน่นอนนะครับ ผมแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เปิดเผยดอก ก็เอา
ครับ
ไว้ให้มันชัวร์แน่นอนก่อน จังสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง จังใดก็ขอให้พี่น้องฮักระเบียบวาทะศิลป์ ฮักลูกเต้าสู่ผู้สู่คนจังซี่ ไปตาโดนโดนไปตราบนานเท่านานเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับหัวหน้าผู้นำทีมงานพร้อมกับตาพี่ตาน้องพี่น้องครับ เอาไว้พ้อกันในช่วงลำเรื่องต่อกลอนกันแล้วกันเด้อนะครับ อยู่เป็นแฮงใจตลอดจนวันเลิกลา